โอ้ยพระบาเท ว้าย เรื่องอะไรนะกันนาเนี่ย ก็หาไว้
ไม่ใช่พ่อ ไป โต
ให้น้องโอวานะครับ
ไปเอาลูกหมา
ระวังระวัง
ไปไว้ที่สนามหญ้า
เฮ้ย
เออนอนลงตรงนั้นแหละ
อุ้ยตัวนั้นมันเห็นแม่แล้วมัน
มันจะดูดใบไม้ใบหญ้าของแม่มัน มันดูดหญ้า
ตัวนี้ก็กำลังจะเดิน
ถ้ามันอยู่บนดินมันก็หัดเดิน
ท้องมันเปียก
โอ้เดินเก่งกว่าเขาเลย
ตัวนี้เดินได้ก่อน
มันจะตก